เอาละครับเรามาต่อกันจาก part ที่แล้วกันเลยหลังจากที่เราทำการผ่าหัวกระสุนจากขาของ waifu ออกเรียบร้อยเราก็นอนลงข้างๆเธอนั่นแหละ ทีนี้ เราก็ตื่นขึ้นมาแล้วโอเคไปต่อ ฉันลุกไปเดินเล่นดีกว่า เอ้า แล้ว waifu อยู่ไหนแล้วอะเอาละ เป็นเรื่อง หมวกเบเล่กับกระเป๋าของเธอยังอยู่บนเตียงเลยอะ แล้วเธอหายไปไหนกันแล้วเนี่ย เอาละ ไวฟุหาย ฮัลโหล เธออาจจะนั่งดูวิวอยู่ข้างบนหรือเปล่า ไม่รู้ถ้าผมเป็นคนเขียนบทผมจะทำ ไม่ใช่ <laughs> โอ้โอ้ อุ้ยขาอ่อน เฮ้เธอมาทำอะไรที่นี่เหรอ เธอควรจะพักผ่อนนะหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จแล้วอะ
哎，
kiwi24
谢谢侬哦。
ขอบคุณนะ ขอบคุณอะไรอะ ทำไมไม่ไปพักผ่อนเล่า ร่างกายเธอต้องการการฟื้นฟูนะหลังจากที่ผ่าหัวกระสุนออกไปแล้ว
我来拿裙子汏脱。
ฉันมาซักกระโปรงอะ
高头侪是血迹足。
โอ้โหเพราะว่ามันเต็มไปด้วยเลือดเลยบอกฉันก็ได้จะซักให้
我想出来看看瞧。
และฉันก็อยากจะออกมาดู ดูเหรอ ดูอะไรอะ
我想来今朝夜到
คืนนี้ ฉันต้องการ
再看一看，
ที่จะมองเห็น
再看一看搿世界。
เพื่อที่จะดูโลกนี่อีกครั้งหนึ่ง เธอหมายความว่ายังไงอะ
明朝陨石就会得落下来了。
ดาวตกจะตกลงมาใส่โลกพรุ่งนี้แล้ว
阿拉侪会没命的。
พวกเราทุกคนกำลังจะตาย
我想，好来最后一夜天再看看这个世界。
ฉันแค่ต้องการอยากจะเห็นโลกนี้เป็นคืนสุดท้าย พรุ่งนี้เหรอ
是的，明朝就会落下来。
ใช่แล้วพรุ่งนี้ละ
但是阿拉可能有机会好避免搿一切的。
แต่มันอาจจะมีทางหลีกเลี่ยงให้ก็ได้นะ ทำยังไงอะ
来地底下头有只老大个发条。
ในส่วนลึกของพื้นดินมีเครื่องจักรขนาดใหญ่ เครื่องจักรเหรอเอ้ยผิดเสียง เครื่องจักรเหรอ
对个，
ใช่แล้ว
搿发条好控制地球公转的速度。
ใช่แล้วเครื่องจักรนี้มันสามารถควบคุมความเร็วในการหมุนของโลกได้ โอ้โห
或许
ยิ่งใหญ่มาก
阿拉去转动搿发条，
ถ้าเราหาเครื่องจักรนั่นเจอ
地球就会得快速公转，躲过陨石。
เราก็จะสามารถเพิ่มความเร็วในการหมุนของโลกได้ ปะ เรื่องจริงเหรอ แล้วเราจะทำยังไงดี เริ่มตรงไหนก่อนอะ
嗯，等歇阿拉休息一夜天，补充体力，明朝一早就出发。
คืนนี้ฉันต้องการพักผ่อนเพื่อฟื้นฟู เราจะหาทางออกกันในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
不过，埃面搭戒备森严，侪是今朝搿能个黑衣人。
แต่มันจะได้รับการคุ้มกันอย่างหนาแน่นโดยชายชุดดำที่เราเจอในวันนี้ แล้วพวกเราสองคนพอจะบุกมันเข้าไปได้ไหมอะ
只好讲九死一生了。
ฉันว่าพวกเรามีโอกาสแค่เพียงน้อยนิด
所以，趁了今朝夜到还活辣盖，
ดังนั้น ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่
认真个看一看搿世界。
มามองโลกนี้ให้ดีๆกันเถอะ
明朝要么死辣枪口下，
แม้ว่าพรุ่งนี้ เราอาจจะไม่ได้ถูกยิง
要么死辣陨石下。
เราก็อาจจะถูกฆ่าโดยอุกกาบาตอยู่ดี
侬讲人死脱以后，会得到啥地方去啊？
เธอคิดว่าคนตายแล้วจะไปที่ไหนเหรอ ไม่ อย่าคิดเรื่องแบบนี้ เราจะฝ่ามันเข้าไป แล้วเราก็จะเปิดสวิตช์เครื่องนั่น และเราก็จะมีชีวิตอยู่ต่อ
谢谢侬。
ขอบคุณนะ kiwi24
原来觉着希望渺茫，但是看到侬斗志满满的样子，
ฉันคิดว่ามันสิ้นหวัง แต่เธอมีความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยวและแข็งแกร่งมาก
自家好像也变得有信心了。
และมันก็ทำให้ฉันมั่นใจมากขึ้นด้วย ใช่แล้ว เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองสิ เราจะไม่ยอมจนกว่าจะหมดหนทางจริงๆ
真个老开心认得侬啊！从便利店刚刚碰着侬的辰光，
ฉันมีความสุขมากนะที่ได้พบเจอเธอ เรามาตั้งไกลแล้วนะ นับจากตั้งแต่ที่ร้านสะดวกซื้อนั่น
还有之后来公园，一直到搿搭，侪是侬来保护我。
ตั้งแต่ที่สวนสาธารณะจนถึงตอนนี้ เธอปกป้องฉันมาตลอด
我觉着跟侬辣一道的辰光，老有安全感。
ฉันรู้สึกปลอดภัยมากเมื่ออยู่กับเธอ มันเป็นความสุขของฉันนี่นา โอ้ย ตายสิ ทั้งชีวิตไม่เคยมีใครชมฉันแบบนี้มาก่อนเลย โอ้โห โห เสียงในใจมันนี่ แค่จะบอกให้รู้ว่า ฉันชอบเธอตั้งแต่แรกเจอแล้ว โอ้โห เอางี้เลยเหรอเพื่อน ฉันหวังว่าฉันจะสามารถปกป้องเธอได้ตลอดเวลาเลยนับจากนี้ และถ้าเรารอดไปได้ ฉันหวังว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันในวันข้างหน้านะ ฉันชอบเธอ โอ้ พูดไปแล้ว
假使阿拉明朝成功了，
ถ้าพรุ่งนี้เราทำสำเร็จ
我啥侪愿意。
ฉันจะยอมทำทุกอย่าง อุ้ย อุ้ย อุ้ยลุ้น อะไรนะ โอ้พระเจ้า เชื่อฉันสิ ฉันจะทำมันให้สำเร็จ พวกเราจะทำมันให้สำเร็จ
辰光也勿早了，
เอาล่ะ นี่ก็ดึกมากแล้ว
阿拉回去困觉伐。
มาพักผ่อนกันดีกว่าเนอะ โอเค ตกลง มันก็ถึงเวลานอนแล้วนี่นาเนอะ ดังนั้น kiwi24 และไวฟุจึงออกเดินทางเพื่อกอบกู้โลก โอ้ย เนื้อเรื่องไปไกลมาก ชะตากรรมของโลกและทุกคนบนโลกนี้จะถูกตัดสินในวันพรุ่งนี้ จำเอาไว้ โปรด save เกม เข้าใจ <laughs> มันย้ำให้เรา save อ๋อ save ไม่ได้ เจอกันพรุ่งนี้ โอ้ อรุณสวัสดิ์ kiwi24
准备好出发了伐？
พร้อมจะไปกันหรือยังอะ ฉันขอถามอะไรเธอหน่อยสิ อาการบาดเจ็บของเธอเป็นไงบ้างอะเธอไปไหวเหรอ
勿要紧个，就算有啥嘛，也要出发个。
ไม่เป็นไร
总勿好等辣搿搭等死了。
พวกเราไม่สามารถที่จะนั่งรออยู่ตรงนี้ได้แล้วนะ นั่นมันก็สมเหตุสมผลนะแต่
所以讲，我走勿动的辰光就拜托侬了。
ไว้ฉันจะขอความช่วยเหลือจากเธอเมื่อตอนที่ฉันเดินไม่ได้ก็แล้วกันเนาะ แหม โอ้ฉันจะทำมันให้ดีที่สุดเลย แล้วเราจะไปที่ไหนกันน่ะ
好像就辣辣搿附近。
ฉันคิดว่ามันก็น่าจะอยู่ใกล้ๆ
跟我来。
ตามฉันมา โอเค
侬看，对过就是了。
ดูสิ มันอยู่ตรงนั้น มัน นั่นเกราะ เกราะอะไร นั่นเกราะเหรอ
对个呀，
ใช่แล้ว
里向有只秘密基地，也就是阿拉个目的地。
ใช่ มีฐานทัพลับอยู่ที่นั่น นั่นคือจุดหมายปลายทางของพวกเรา
喂，快点过来！
นี่ ตามฉันมา
快等我来！
โอ้โห หมอบลง
搿头有老多守卫个，
นั่นคือกาดที่เฝ้าอยู่ที่นี่
阿拉千万勿好拨伊拉发觉，否则就翘辫子了。
เราตายแน่ถ้าหากพวกมันเจอเราอะ แล้วพวกเราจะทำยังไงดีอะ
侬看，前头有只大门。
ดูหน้าประตูนะสิ น่าจะเป็นทางเดียวนะที่เข้าฐานลับได้อะ
阿拉必须想办法引开。
เราต้องหาทางเบี่ยงเบนความสนใจ หรือไม่ก็เอาชนะผู้คุมให้ได้ โอ้โห นี่มันยากมากเลยนะเนี่ย ทำไมเราไม่กลับบ้านแทนน่ะ
勿来三，到也到搿一步了，
ไม่ พูดบ้าอะไรเนี่ย
哪好放弃呢？
จะบ้าเหรอ ทุกอย่างนำไปสู่สิ่งนี้นะ จะยอมแพ้ได้ยังไงอ่ะ
搿桩事体就交拨侬了。
ทุกอย่างอยู่ในมือของนายแล้วนะ โอเค เข้าใจแล้ว ฉันจะทำให้ดีที่สุดก็แล้วกัน เอาล่ะทีนี้ ต้องทำยังไง เดี๋ยวนะ ไปฝั่งนี้ได้ มีหลงมีหลุม โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว มันมีหลาย นี่อะไรอะ แบมบู อ๋อ ผมรู้แล้ว ทำกับดัก ชัวร์เลย มีอะไรอีกไหม โอ้ นี่ไง มีบางอย่างอยู่บนต้นไม้อะ แต่มันไม่ใช่ความคิดที่ดีแน่เลย ถ้าจะปีนมันในระหว่างที่มีกาดหลับอยู่ข้างใต้แบบนี้ ต้องหาทางอื่น โอเค เราเอาใบไม้มา เราก็ตั้งเลยได้ไหม ตั้ง ชึบ ใบไม้ โปะปั๊บ แล้วเราก็ยิง โป้ง ล่อกาดมา เอาละกระสุนปืนเมื่อกี้น่าจะดึงดูดพวกกาดมาได้ ต้องรีบซ่อนแล้ว อะไร อะไรเนี่ย <laughs> โอเค กาดหนึ่งตัวเสร็จแล้วละ ปืนจับ อะไรวะเนี่ย หน้ากากเอามาได้ด้วย อ๋อ ปลอมตัวเหรอ มือ ยืด ผมต้องเล็งด้วย ไม่โดนนะ เอาใหม่ ทำไมกาดมันพกของพวกนี้ <laughs> โอ้ไม่โดนอีก เดี๋ยวเล็งยากกันเนี่ย หนึ่ง โอเค สวยงาม ได้มาแล้ว เครื่องดักฟัง น่าจะดักฟังไอ้สองตัวนี้ เฮ้ย ไอ้หมอนั่นมันน่าจะนอนหลับอีกแล้วอ่ะ โอ้ย ตายสิได้เงินแล้วก็มานอนทั้งวันเนี่ยนะ ในขณะเดียวกันนี่พวกเราก็ทำงานเป็น2เท่าเพื่อชดเชยไอ้หมอนั่น ไอ้ตายสิ หรือเราควรจะสอนบทเรียนให้มันดีอ่ะ นั่นเป็นความคิดที่ไม่ดีเลยนะ เขาเป็นเพื่อนกับเจ้านายของพวกเรานี่นะ โอ้เว้นให้ตายสิ ทำไมเราไม่ทิ้งรองเท้าเขาในขณะที่เขานอนหลับล่ะพวก อุ้ยไม่มีทาง ฉันได้ยินมาว่าเท้าของเขามีกลิ่นเหม็นชิบหายเลยโอ้ทำช้างตายได้เลยนะจะบอกให้ โอ้โหมันแย่มากเลยนะเนี่ย แปลกจริงๆ อ๋อ รองเท้าเหม็น เราแอบดึงได้ปะโหต้องการที่จะถอดรองเท้ายามไหม โหยาก เอาถอดก็ได้ไม่มีทางเลือกแล้ว หวังว่าคงไม่ตื่นนะ <laughs> ถ้าตื่นนี่ตายแน่เลย เอาล่ะตอนนี้ก็ต้องถอดรองเท้าอย่างระมัดระวัง โอ้ได้แล้ว โอเคสำเร็จ เอาล่ะตอนนี้ก็ต้องถอดถุงเท้า โอเคเอาถุงเท้าไม่เอารองเท้าฉันได้กลิ่นเหม็นมากเลยขนาดใส่หน้ากากกันแก๊สนะเนี่ย อีอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะฉันจะอ้วก อ๋อดีนะเราใส่หน้ากากกันแก๊สถ้าไม่ใส่สงสัยตาย <laughs> โอเคโอเคงั้นฉันจะระวังนะไม่เข้าใกล้เธอ ทีนี้ก็ โยนใส่ไอ้พวกนี้ได้ไหม ขว้างไป ลองดูสินี่คือถุงเท้าเหม็นของฉัน อะไรอะไรอ่ะ โอ้โหนี่มันเหม็นจริงๆ อ๋อ โอ้โหนี่มัน พลังของถุงเท้านี่มันโคตรแข็งแกร่งเลยนี่หว่า ฉันเกือบจะควบคุมพลังนี้ไม่ได้แล้วนะเนี่ย ยามทั้งสองคนนั้นเป็นลมไปแล้วอะ ขโมยอะไรเนี่ย ไปคลิกที่ยามแล้วได้ อุ๊ย นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊ยมันกลิ่นขนาดนั้นเลย ปลาตาย โอ้โหต้นไม้ตาย กลิ่นจากเท้าเขาแน่ๆเลยมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเน่าเปื่อยไปหมด นั่นต้องเป็นกลิ่นเท้าที่เลวร้ายที่สุดแน่ๆเลย โอ้โหปลาตาย เราเก็บปลาได้ไหม ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ เอาหนังสติ๊กชัวร์เลยภูมิปัญญาพื้นบ้านนี่ ทีนี้ก็หา อะไรสักอย่าง เราจะยิงด้วยอะไรอะ หรือว่ากดยิงได้เลยมันใส่หินเอง อ๋อใช่จริงๆด้วยโอ้เราคิดมากไปหาลูกหินอยู่ เอาละกาดตายแล้วไม่ได้ตายแค่สลบ โอ้โหนี่มันง่ายมากเลยเนี่ยยามนี่เป็นขยะหรือยังไงอะ ไปเข้าไปเลย ประตูเปิดแล้ว โอ้ทำไมชุดเอง ไม่เท่ซะเลยเพื่อนเฮ้ยแต่ชุดนี้ดูคุ้นๆนะ <laughs> ชุดจัสตินบีเบอร์ ฐานลับน่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ พร้อมหรือยัง เอาละครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปลุยฐานทัพลับกันนะครับโอ้โหต้องมันมากแน่ๆเลยอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้าบ๊ายบาย